สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะพามาดูผู้ที่มีลายก้นหอยต่างๆนะครับบนนิ้วมือตามคำเรียกร้องที่ถามกันมาว่าแต่ละนิ้วแต่ละนิ้วนี่ มีเท่านั้นเท่านี้นิ้วนี่มี10นิ้ว มันจะดีมากน้อยอย่างไรนะครับ เริ่มด้วย ผู้ที่มีก้นหอย1นิ้วนะครับ มีใจมุ่งมั่นประกอบจิตอาชีพที่ดีจิตใจกว้างขวางมองไกลสมเป็นบุรุษ ว่องไวเฉียบแหลมเจ้าตัวเป็นคนที่มีความคิด สังคมให้การนับถือมีชื่อเสียงโด่งดัง ตรากตรำทำงานหนักหาเลี้ยงชีพในช่วงอายุเยาว์วัย อาจจะดูลำบากก่อนโอกาสอาจไม่เอื้ออำนวยนัก แต่ก็พยายามเถิดจะเกิดผล จะสมบูรณ์พูนสุขในวัยชราอันนี้หมายถึงผู้ที่มีลายก้นหอยผู้ที่มีลายก้นหอย1นิ้วนะครับ ทั้ง10นิ้วนี่มีอยู่แค่1นิ้วนะครับ อันนี้คือลายก้นหอย1นิ้ว ต่อไปจะเป็นลายก้นหอยที่มี ในมือมีทั้งหมดไม่เกิน2นิ้ว นะครับหรือมี2นิ้ว ความหมายมีอยู่ว่าการต่อสู้ชีวิตย่อมมีทั้งทุกข์สุขเศร้าคละเคล้ากันไป ตกเป็นภาระหนักให้ตนเองได้ต่อสู้ชีวิต การเงินหามาได้ย่อมมีผลเสียเท่าๆกัน รับผิดชอบต่องานดีเป็นยิ่งนัก เป็นคนที่มีความใจบุญสุนทาน ชีวิตจะมีความสุขกายสุขใจต้นแรกๆของชีวิตอาจจะดูไม่ค่อยดีนักบั้นปลายชีวิตจะสามารถตั้งเนื้อตั้งตัวได้ บุตรหลานจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานยิ่ง นำมาซึ่งชื่อเสียงแก่วงตระกูลอันนี้คือหมายถึงว่าผู้ที่มีลายก้นหอย2นิ้ว ส่วนลายก้นหอย3นิ้วนั้นก็ได้บอกไปแล้วนะครับแต่ก็จะบอกเพิ่มอีกแล้วกันเพื่อความต่อเนื่องสำหรับผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ผู้ที่มีลายก้นหอยอยู่ในมือทั้งหมดมีอยู่3นิ้วนะครับจะอยู่นิ้วไหนก็ได้นะครับ จะอยู่นิ้วไหนก็ได้นะเพราะตำรานี้ไม่ได้ระบุว่าต้องเป็นนิ้วนั้นนิ้วนี้นะครับหมายถึงว่าที่ไล่มานะมันจะอยู่นิ้วไหนก็ได้แต่จะไม่เกิน3นิ้ว อุปนิสัยเป็นคนที่มีความสูงส่งใจคอเด็ดเดี่ยว มักตัดสินใจอะไรด้วยตนเองไม่รังรอ เป็นคนใจถึงพึ่งได้ เป็นคนที่มีสติปัญญาติดตัวมาชีวิตไม่ตกอับ หากทำราชการหรือทำการค้าการขายงานใดๆก็เหมาะสม แต่มักอาภัพพึ่งพายากพี่น้องได้ยาก ชีวิตช่วงแรกจะดูขัดข้องก่อนแล้วค่อยจะได้ดีภายหลัง การวางพื้นฐานความมั่นคง เจ้าตัวนี้จะเป็นคนที่มีความวิตก จึงมักจะคิดอะไรในเรื่องของอนาคต การวางฐานะก่อนเสมอ หากมีลูกมีหลานก็จะมียศถาบรรดาศักดิ์เช่นกันนะครับ อันนี้คือผู้ที่มีลายก้นหอย3นิ้ว ต่อไปก็จะเป็นผู้ที่มีลายก้นหอยตั้งแต่4นิ้วนะครับ ไม่เกิน4นิ้ว เป็นคนที่ชอบสังคมมีการคบหาสมาคมที่กว้าง จะเป็นผู้ที่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี เป็นผู้ที่มีความสุขกายสบายใจไร้กังวล ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนที่มีคุณธรรมประจำใจ การเงินไม่มีหมดไหลมาเหมือนสายน้ำที่วนเวียน เป็นคนที่ยืดหยุ่นได้นะครับ ยืดได้หดได้ เหมือนดั่งวีรชน วัยกลางคนจะเป็นคนที่มีฐานะมั่นคง เกียรติยศเงินตราไม่น้อยหน้าใคร อายุก็จะยืนนานด้วยเช่นกันนะครับนี่คือผู้ที่มีลายก้นหอยทั้งหมด4นิ้วนะครับ ทีนี้มาดูผู้ที่มีลายก้นหอยในมือไม่เกิน5นิ้วนะครับ จะอยู่นิ้วไหนก็ได้ มีทั้งหมดไม่เกิน5นิ้ว เป็นผู้ที่มีปัญญาเอกอุเป็นยอดคน ในการทำงานสามารถที่จะบริหารการงานได้ทุกอย่างทุกชนิด ตามความประสงค์ของตนเองได้ หนทางชีวิตกว้างไกล ทำอะไรมีเป้าหมาย เกิดเป็นคนต้องสู้อดทนทุกแห่งหน อุปสรรคจะมีเข้ามาให้ขัดข้องในตอนต้นของชีวิต พื้นฐานจะมีหลักทรัพย์ที่มั่นคงทวีขึ้น ชัยชนะจะอยู่ที่ความมุมานะของตน จะมีความสุขสบายได้ในบั้นปลายชีวิตนั่นเอง อันนี้คือสำหรับผู้ที่มีก้นหอยทั้งหมด 5 นิ้วนะครับ ก่อนที่จะไปฟังว่าคนที่มีก้นหอย 6 นิ้ว 7 นิ้ว 8 นิ้ว 9 นิ้ว 10 นิ้ว มีความหมายอย่างไร อันนี้ก็ต้องมาเอาใจสำหรับผู้ที่ไม่มีลายก้นหอยบนนิ้วมือเลยนะครับ อันนี้คือไม่มีลายก้นหอยบนนิ้วมือเลยนะครับ ทุกนิ้วนะครับไม่มี หมายความว่าผู้ที่ไม่มีลายก้นหอยบนนิ้วมือนั้น จะเป็นผู้ที่มีจิตใจสูง เป็นบุคคลที่มีความมุมานะบากบั่นเพื่อความก้าวหน้า ข้อเสียก็มีอยู่บ้าง แม้มีสติปัญญาดี แต่บางครั้งมักใช้ไม่ถูกจังหวะ ชะตาชีวิตช่วงอายุยังน้อย นั้นเป็นช่วงที่มีอุปสรรคมากทำให้ลำบากอยู่ การบุกเบิกทางของชีวิตค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อย เกียรติยศจะสูงส่งได้ ด้วยความพยายามของตนเอง และก็พยายามไปเถิดแล้วมันจะเกิดผลเช่นนั้นด้วย ส่วนในอนาคตภายภาคหน้า ผู้คนนั้นจะเลื่อมใสศรัทธานะครับ อันนี้คือสำหรับผู้ที่ไม่มีลายก้นหอยบนนิ้วมือสักนิ้วนะครับ